คุณผู้ชมคะวันนี้แหม่มจะพาคุณแม่มาทานสุกี้ตี๋น้อยนะคะ เขาก็ยังจะมีคนรออยู่แต่ไม่เป็นไร บางตานะคะบางตา
หกสี่ศูนย์ศูนย์หกขอเชิญหมายเลขสี่
นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม นี่แม่เดี๋ยวเราจะมากินตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อน ตรงนี้เป็นตลาดตลาดนะคะ ขออภัยค่ะไม่มีรอเรือ ตลาดโรงทอจอหอนะคะคุณผู้ชม นี่แม่จะพามาร้านตรงนี้ด้วย ดี ไอ วาย นะแม่ นี่ตรงนี้ ดี ไอ วาย ที่เขาขายของเยอะๆ เดี๋ยวพามาเลือกอ่ะเดี๋ยวเรามาหาที่จอดรถก่อนนะคะคุณผู้ชมที่จอดรถฟรีนะคะสำหรับลูกค้าตลาดนะคะ มีที่จอดรถอยู่ในร่มนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราไปจอดข้างนอกก็จะตากแดดนะ เดี๋ยวเราหาที่จอดในร่มดีกว่า ตลาดโรงทอจอหอเนี่ยจะเป็นขนาดพื้นที่หลายสิบไร่มากๆเลยนะคะ เขากำลังมีร้านค้านะคะ เข้ามาจับจองพื้นที่ค่อนข้างเยอะ แต่ที่ขายดีที่สุดเลยนะคะแหม่มคิดว่าต้องเป็นสุกี้ตี๋น้อย เพราะว่าคนแบบรอตลอดเวลาเลยนะคะคุณผู้ชม เราน่าจะจอดแถวๆนี้เนาะพี่นะเพราะว่าตรงนั้นเขากำลังปรับปรุงร้านอยู่นะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นตลาดโรงทอจอหอนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงสุกี้ตี๋น้อย วันนี้จะพาคุณแม่มาทานสุกี้ตี๋น้อยครั้งแรก แล้วแหม่มกับพี่นัทก็จะมาทานสุกี้ตี๋น้อยครั้งแรกเพราะว่าไม่เคยทานเลยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเพิ่งจะมาครั้งแรกวันนี้นะคะ จอดตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้ได้ไหมคะตรงนี้ละกันนะคะ ไหนอะตอนนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทมาจอดรถอยู่ที่ที่จอดรถของตลาดโรงทอจอหอนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ร้านสุกี้ตี๋น้อยเพื่อจะไปจองคิวก่อนนะคะ ไปรอคิวดีกว่าไม่เรียกว่าจองเพราะว่า <laughs> เราเราต้องรอตามลำดับ เพราะว่าจองไม่ได้นะคะ ก็ตามคิวนะคะไปแม่วิตอนนี้เราก็เดินทางไปที่ร้านสุกี้ตี๋น้อยกันดีกว่าแม่ปะเก็บโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูเราอยู่ที่จอดรถนะคะคุณผู้ชม แม่กำลังเดินทางมาด้วยกัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย เราสาม มารถตอบโจทย์เพื่อให้ทุกคนได้ครบทุกสิ่งในทุกวัน ด้วยราคาถูกและคุ้มเสมอ
เรามีสินค้ามากมายหลายประเภทให้คุณได้เลือกช็อปไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่าง
เนี่ยแม่เดี๋ยวจะพามาตรงนี้แหละ ของกระจุกกระจิกเยอะ
อุปกรณ์ประดับยนต์สำหรับคุณพ่อบ้าน
เครื่องใช้ในครัวเรือน เครื่องประดับ และเครื่องสำอางสำหรับคุณแม่บ้าน
เครื่องเขียน อุปกรณ์กีฬาสำหรับนักเรียนและนักศึกษา และของใช้ในสำนักงาน
ของเล่นสำหรับเด็กๆ ของตกแต่งสำหรับเทศกาลและของขวัญเพื่อคนที่คุณ
ภายใน ตลาดโรงทอจอหอนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่เอาขยะไปทิ้งก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจองคิว ไปรอคิวนะคะ ไปรับบัตรคิว ที่สุกี้ตี๋น้อย อ้าวสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทาน สุกี้ <laughs> คุณป้าบอกว่าอะไร เหรอ โอเค ป้าบอกให้มาไลฟ์สดให้ป้าด้วย คุณป้าขายน้ำผลไม้นะคะ เป็นผลไม้บุฟเฟ่ต์นะคะ เขาขายแค่สามสิบห้าบาทอร่อยมากๆเลย อ่ะตอนนี้เรามารอคิวอยู่ที่ ตลาดสุกี้ตี๋น้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็ไปถามก่อนว่า
ขอเชิญหมายเลข
เขาต้อง
บี ศูนย์สอง
เขาต้องแบบรับยังไง
บีศูนย์สอง
อ่า คิวเข้าไปแล้ว
ขอเชิญหมายเลขบี ศูนย์สองสาม บี ศูนย์สองสามขอเชิญหมายเลขบี
สิบเอ็ดถึงตีห้าโอ้เขาเปิดสิบเอ็ดถึงตีห้า อันนี้เรารับคิวตรงไหนนะ เนี่ยจอง
สิบเจ็ดสองท่านใส่ล้วนค่ะสิบเจ็ดสองท่าน
ของเราสามเนาะสามค่ะ ลูกค้าหนึ่งท่านรับบัตรคิวได้ไม่เกินสองคิว อันนี้มี
เรียกนะคะ
ได้ได้
มีคิวก่อนหน้าเจ็ดคิวนะคะ
มีมีจำกัดเวลาไหมคะ
มันเป็นอ่าบุฟเฟ่ต์จำกัดเวลาสองชั่วโมงค่ะลูกค้า
สองชั่วโมงโอเคขอบคุณค่ะไปไปนั่งรอตรงไหนดี ข้างนอกก็ได้ ทางนี้ที่เต็มแล้ว เหลือเจ็ดคิวก็ไม่เยอะนะคะ พอได้อยู่ แม่รอเจ็ดคิวแค่นั้นเองนิดเดียว อืม ไม่นาน
คิวแป๊บ
เจ็ดคิวแป๊บเดียว เขาเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงตีห้า
บี ศูนย์สองสี่ บี ศูนย์สองสี่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแบบอยู่ที่สุกี้ตี๋น้อยสาขาโรงทอจอหอนะคะ เมื่อกี้ไปรับบัตรคิวมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าคิวก่อนหน้าคุณนะคะ อีกเจ็ดคิวค่ะ ก็เบาๆ ไม่ได้เยอะนะคะ วันนี้พาคุณแม่ นี่แม่ แม่สวัสดีก่อน <laughs> สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมไง สวัสดีคุณผู้ชมพาแม่มาทานสุกี้เพราะว่าแม่ก็ยังไม่เคยทานแบบก็ยังไม่เคยทานพี่นัทก็ยังไม่เคยทานนะคะ แต่ว่าเรา
มาครั้งแรก
ใช่เราเราเห็นแบบผ่านไปผ่านมานี่แบบคนเยอะมากๆเลย สาขาเนี้ยจะเป็นสาขาที่สองนะคะ เพราะว่าสาขาแรกนะคะจะอยู่เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดโคราชนะคะ สาขาที่เนี่ยจะเป็นสาขาสองก็คือเป็นตลาดโรงทอจอหอ เราจะรอคิวอีกประมาณ คิวก่อนหน้าคือแค่เจ็ดคิว ก็น่าจะเป็นข้างในที่เขานั่งรอ นะคะ ก็รอข้างนอกก็รอนิดเดียวอ๋อลืมบอกไปว่าเราจะต้อง เราจะต้องอทานในระยะเวลาสองชั่วโมงนะคะ อ่าเราจะต้องรอสองชั่วโมงไม่ไม่ถึงเขามีเวลาทานสองชั่วโมงแล้วก็ ร้านสุกี้ตี๋น้อยยังไม่รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่อันนี้คือคนไม่เคยมาจริงๆนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวค่อยไปเช็คข้างในเนาะ อ่าเขาเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงตีห้า เปิดให้บริการทุกวันสิบเอ็ดโมงถึงตีห้า ประมาณนี้นะคะ อ่าข้อห้าม ห้ามเอาเครื่องดื่มและอาหารเข้ามานะคะแล้วก็ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสุกี้ตี๋น้อยด้านนอกไอ้ด้านหน้านะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นก่อนว่าเขามีอะไรบ้าง เมื่อสักครู่ไปอ่านป้ายมาเขาก็จะมีเป็น ซื้อกลับบ้านนะคะคุณผู้ชม ซื้อกลับบ้านเอาเป็นซุปหม่าล่าซื้อกลับบ้านได้นะคะ เดี๋ยวเรารอคิวก่อนนะคะ นี่บรรยากาศภายนอกนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแหม่มขอดูด้านขวามือก่อนนะคะ ว้าวร้านเขาก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศของร้านให้ดูก่อนดีกว่า อันนี้พี่นัทก็นั่งรอคิวนะคะคุณแม่ก็รอคิวอยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชม อี พี ต่อไปนะคะตอนนี้แหม่มขอรอคิวก่อนเจ็ดคิวก็ยังมีความหวังอยู่นะคะรอได้นะคะ ขอบคุณค่ะ